สิ่งที่ผมเจอนะครับท่านผู้ชมผมขอนำเสนอนะครับเรือโจรสลัดของจริงนะท่านผู้ชมถามว่าของจริงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมดู เรือโจรสลัดฮะ เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้นั่นก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกเหมือนเคยโดยใช้ Google Map นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ไปเจออะไรแปลกๆที่น่าสนใจในโลกของเราเนี่ยก็สามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยว่าจะพาไปดูอะไรนะครับและถ้าเกิดใครน่าสนใจก็จะได้รับเลือกมาในการนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณปฏิพลแพรธงส่งนะครับบอกว่าวิวเขาสวยมากครับแฮชแท็กจะรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยวิวเขาสวยมากนะครับรู้สึกว่าเราน่าจะต้อง street view ลงไปในส่วนตรงนี้นะครับโอ้มีจุด street view เยอะมากๆเลยนะครับเราไปดูซิ โอ้โหท่านผู้ชมเหมือนจะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับวู้ สวยมากสวยมากดูดิเหมือนเขามากางเต็นท์อยู่บนยอดเขาแบบว่าที่ไม้กางเขนอ่ะโอ้แล้วสุดลูกหูลูกตาเลยฮะโอ้เขาไม่หนาวหนอดูนี่มันเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งเลยนะครับปีนขึ้นมาเพื่อที่จะเห็นแสงตอนพระอาทิตย์ขึ้นไม่รู้พระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะครับโอ้สุดลูกหูลูกตามากเลยอ่ะ มี street view หลายอันด้วยนะครับท่านผู้ชมดูอันนี้สิบึ๊บ โอ้โหนี่มันเหมือนตอนตอนมืดนะท่านผู้ชมเป็นจุดที่โอ้โหสูงมากๆข้างล่างนั้นเห็นเมืองนะครับมีเมืองต่างๆอยู่ด้านล่างนะครับโอ้โหสุดหูลูกตาเลยฮะเหมือนจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับสามจุดอู้ตัวนี้ก็เป็นเหมือนทางทางขึ้นครับทางเดินอะเนี่ยเขาขีดเส้นไว้นะครับเพื่อเป็นทางเดินที่จะเดินไปจุดกลางเต็นท์เมื่อสักครู่นี้ดูดิกว่าจะถึงนี่ก็เลื่อนเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณนานาหนึ่งหนึ่งห้าหก Channel นะครับบอกว่าพี่คะลองโดดลงไปดูนะคะมันคือวิหารพาเทนอนค่ะให้ได้ไปกันเราตามใจท่านผู้ชมนะครับไปดูกันซิวิหารพาเทนอนนะครับไปดูกันเลย วิหารพาเทนอนนะครับในส่วนตรงนี้เหรอต้องกระโดดลงไปโอ้โหจุดลงเยอะมากวิหารพาเทนอนนะครับ เฮ้ยอันนี้เหรอเฮ้ยอันนี้มันอันนี้ป่ะกะลีกป่ะ เนี่ยมันเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับนี่เนี่ยวิหารพาเทนอนนะครับวิหารนี้นะครับก็อาจจะเห็นตามหนังตามอะไรนี้นะครับเป็นวิหารของเทพอะไรประมาณนี้นะครับว่าวิหารพาเทนอนนะครับก็อยู่ในโบราณคดีตรงนี้นะครับเป็นจุดที่มีประวัติศาสตร์ที่เยอะมากๆนะครับโคตรยิ่งใหญ่อะบอกเลยนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชม ดูดิโคตรยิ่งใหญ่แล้วคนก็มาเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดเราดูตรงนี้เราจะเห็นภาพ สาม ดี ได้นะครับมันมันมันเคยอยู่บนเทือกเขาตรงนี้นี่แบบนี้ นี่นะครับแล้วที่นี่ก็คือกรีกนะครับผมรู้สึกว่าผมเคยพามาแล้วนะแล้วเคยเล่าประวัติไปแล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่า อี พี ไหนสัก อี พี หนึ่งลองไปตามหากันดูนะครับผมเคยเล่าไปแล้วนะครับเกี่ยวกับที่นี่นะครับนี่ก็เป็นการมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรู้สึกว่าภาพ สาม ดี นี่สมบูรณ์กว่าเดิมด้วยนะครับนี่ฮะวิหารพาเทนอนนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณยูกินะครับบอกว่ามันคือ ยู เอฟ โอ เหรอครับพี่ให้ได้พิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เข้าไปดูกันเลย ยู เอฟ โอ เหรอมองนะครับเหมือนจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าดูไกลๆเนี่ยมันก็ดูกลมๆเหมือนกันนะ ดูกลมๆเหมือนกันนะครับแล้วที่นี่ก็คืออุ้ย Area ห้าสิบเอ็ดด้วยว่ะมีกลมๆอยู่ใน Area ห้าสิบเอ็ดนะครับมันก็น่าสงสัยอยู่นะครับแต่ดูๆแล้วมันก็ไม่น่าใช่นะดูเหมือนลานทดสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Area ห้าสิบเอ็ดก็เป็นฐานทัพลับของสหรัฐอเมริกานะครับเขาไม่น่ามีอะไรหลุดหรอกถ้าเกิดมี ยู เอฟ โอ จอดอยู่จริงๆอ่ะคิดว่า Google เขาก็ต้องทำการแบบลบให้นะครับลบให้แน่ๆเลยอ่ะเขาไม่มีทางปล่อยให้มันหลุดถึงตรงนี้ได้หรอกดูดิคนเข้ามาทำงานในหน่วยงานที่ลึกลับที่สุดคนทั่วไปไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับใครลุกล้ำเข้ามาใน Area ห้าสิบเอ็ดนี้โดนยิงตายฟรีเลยครับไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับเขายิงคุณตายได้เลยนะครับคุณตายฟรีเลยถ้าเข้ามาที่นี่นะครับและนี่นะครับใช้ ยู เอฟ โอ ไหมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับดูจากร่องรอยแต่ว่าความโกงมันก็อาจจะมองว่าคล้ายๆก็ได้นะครับหรือใครจะคิดว่าทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยอาจจะใช่ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราก็โดนลงไปตรงนี้ครับเราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็น ยู เอฟ โอ ถ้าเกิดเราเอาตัว Street View นะครับมาลงตั้งแต่ Area ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะเป็น ยู เอฟ โอ ให้นะครับนี่เพราะว่าที่นี่เขาโด่งดังเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ อะไรประมาณนี้นี่ครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยู เอฟ โอ ที่ Area ห้าสิบเอ็ดนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณนาโนโนเนมครับบอกว่าพี่ครับนี่คือศูนย์รวมเรือดำน้ำของอเมริกาครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งแรกนะครับเราก็ให้พิกัดมานะครับเรานะฮะก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยอันนี้เหรอเฮ้ยจอดจอดเรียงกันสี่ลำเลยว่ะแล้วเป็นภาพ สาม ดี ด้วยนะ คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีเรือดำน้ำเยอะมากๆเลยครับเป็นต้นๆของโลกเลยแหละและดูดิที่จอดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าเก้าลำนะครับและข้างๆนี้ก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินอีกนะครับนี่ก็น่าจะเป็นฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกานะครับจะมียุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำหรือเรือต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับจอดอยู่ในส่วนตรงนี้ถามว่าเราสามารถมองเห็นได้ไหมเธอลอง Street View ดูก่อนฮะ ไม่เห็นเลยฮะท่านผู้ชม มองไม่เห็นนะที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ในส่วน แผ่นดินใหญ่เลยครับนึกว่าอยู่ในฮาวายแบบนี้ไม่ใช่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหเขาเป็นความลับด้วยว่ะเขาไม่สามารถไปให้ Street View เข้ามาถ่ายได้ในส่วนตรงนี้เป็นความลับนะครับเราลองลงในท่าเรือฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะสามารถมองข้ามฝั่งไปได้ไหมฝั่งไหนอะฝั่งนู้นเหรอมองไม่ค่อยเห็นเลยอะมันแบบภาพมัน เบลอๆมากๆเลยครับ มีส่วนตรงไหนที่เรามองเห็นได้อีกนะครับตรงเวิ้งน้ำตรงนี้เหรออ่ะตรงนี้สิ นี่ตรงนี้นี่นี่เวิ้งน้ำตรงนี้นะครับที่มีเชี่ยวๆมานิดนึงนะครับ เห็นไหม เห็นอยู่แบบแต่ว่ามันเล็กมากๆเลยแทบจะมองไม่เห็นแล้วแบบท่านผู้ชมเล็กมากเลยครับ เราตรงไหนอีกมุมนี้มุมนี้มุมนี้มุมช่องนี้เราจะมองเห็นได้ไหมตรงนั้นเหรอนี่เราเห็นแบบยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับเรือดำน้ำจอดอยู่นะดำๆนะน่าจะเป็นเรือดำน้ำนะครับนั่นอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมซึ่งนะครับเราเห็นในแค่นี้แหละนะครับมันเป็นด้านความมั่นคงด้วยนะครับจอดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือเรือดำน้ำนะครับที่สหรัฐมีอยู่เยอะมากนะครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับจอดกันเป็นตับเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่นะฮะเรือเรือดำน้ำพวกนี้นะครับบอกเลยเลยว่าเอ่อนะครับประเทศเรามีคนอยากได้นะครับมีคนอยากได้นะครับอยากได้เหลือเกินครับเรือดำน้ำแบบนี้นะครับบอกเลยเลยว่าโคตรแพงเลยครับแพงมากๆเลยครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนคนนั้นในประเทศเราเนี่ยเขาจะเอาเรือดำน้ำไปทำอะไรนะครับถามจริงโอเคนะครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณวัชระพงสุวรรณนะครับบอกว่าผมเจอปลาตาสีเหลืองน่ากลัวมาครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กไม่เคยเลือกผมเลยนะครับนี่ได้เลือกแล้วนี่ไงนะครับไปดูซิตาปลาสีเหลืองให้พิกัดมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นท้องทะเลอ่าอันกว้างใหญ่นะครับที่อยู่ใน อ่ามหาสมุทรอะไรครับเนี่ยแปซิฟิกฮะท่านผู้ชม แปซิฟิกอยู่ตรงส่วนตรงนี้เลยนะครับเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับเราน่าจะต้องดำน้ำลงไปโดยใช้ Street View นะครับอ้าวไม่มีเหรอ เฮ้ยแต่ลงได้ว่ะ ปลาตาสีเหลืองนั่นเหรอ เฮ้ยตามันสีเหลืองจริงว่ะแบบเหลืองเลยอะเหลืองแบบเป็นจุดๆเลยอะ เฮ้ยมันก็ดูน่ากลัวอยู่นะตัวอื่นเป็นป่ะเขาดูก่อน ฉลามน้อยไม่เป็น เอ่อเป็นไหม ฉลามน้อยไม่เป็นนะครับอันนี้ฉลามน้อย ฉลามน้อยไม่เป็นนะครับเป็นปลาตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วมันมองแบบมองล่างนะทำไมปลาปลาคือปลาอะไรวะตาสีเหลืองเดินได้ด้วย ไหนยังอยู่ไหมปลาตาสีเหลืองนี่ยังอยู่นะอ๋อมันตาสีเหลืองจริงๆฮะเนี่ยเพื่อนมันก็ตาสีเหลือง ดูดิตาสีเหลืองจริงเหลืองแบบเหลืองอ่อยเลยอ่ะเออคือปลาแล้วไม่รู้ว่ามาว่ายบนเต็มไปหมดเลยโอ้ปลาโคตรเยอะ นี่คือแก๊งนี้แก๊งปลาตาเหลืองฮะ อู้ปลาเยอะมาก ในท้องทะเลนี่แบบเป็นอะไรที่ปลาปลาเยอะมากเลยนะครับโอ้ เคลื่อนที่ได้แค่สองจุดเลยครับสรุปว่าเออปลาตาสีเหลืองจริงแบบเหลืองเลยอะนะครับเอาละท่านผู้ชมครับพิกัดรอบโลกวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมมีแถบนะครับอันนี้ผมหามาเองนะครับอันนี้ครับบังเอิญผมไปเจอมานะครับก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็พิกัดนี้เอาขึ้นเป็นหน้าปกด้วยนะครับเพราะว่ามันโคตรจะเจ๋งนะครับผมเจอปั๊บเดียวผมไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้จริงๆนะครับแล้วจะรอให้ท่านผู้ชมค้นหาเจอเพื่อจะเอามาขอผมผมอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับท่านผู้ชมผมขอนำเสนอนะครับเรือโจรสลัดนะครับพูดไม่ผิดเรือโจรสลัดของจริงนะท่านผู้ชมถามว่าของจริงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมดู เรือโจรสลัดฮะ Pirates นะครับ of Caribbean นะครับแจ็คสเปโร่ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมเรือโจรสลัดของแท้นะครับจอดอยู่ที่นี่เลยนะครับดูดิทุกอย่างมันค่อนข้างเป๊ะมากๆเลยนะครับโหผมไม่รู้ว่าเขาเป็นการจัดแสดงหรือยังไงแต่ว่าเราลงไปหลายที่ตรงนี้นะครับเขามีเรือโจรโจรสลัดจอดอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมเรือโจรสลัดของจริงเลยนะฮะดูดิ เนี่ยลอยลำอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีรูปแบบกระโหลกไขว้นะครับอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าไม่ได้กางใบเรือนะครับอาจจะจอดอยู่ที่นี่นานแล้วก็เอาเป็นได้นะครับท่านผู้ชมอู้นะครับเป็นไงท่านผู้ชมสุดยอดเลยนะครับผมเห็นปั๊บเนี่ยผมไม่สามารถเก็บไว้ดูคนเดียวได้เลยนะครับผมต้องรีบเอามาแบบ อยู่ในคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นของแถมนะครับของแถมนะครับเรือโจรสลัดจากมุมสูง ว้าดูดิมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้างหลังด้วยทำไมมันมีฟองน้ำข้างหลังวะทั้งที่มันอยู่กับที่ อาจจะเป็นการจัดแสดงอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะครับ นี่เขาเยอะลงมานะครับนี่ฮะเรือโจรสลัดนะครับ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่บราซิลนะครับเป็นเรือโจรสลัดที่อยู่ในบราซิลอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ของโลก นี่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับและตอนนี้นะผมมีรายการใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับนั่นก็คือรายการพิกัดรอบโลก by Discord ครับผมจะไปเอาพิกัดจาก Discord ที่คนในชุมชน Discord ของเราเนี่ยได้ แปะเอาไว้นะครับแล้วก็ไปเลื่อนๆดูกันอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะครับและถ้าเกิดใครชื่นชอบรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้และถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่มีให้ดูในทุกๆสัปดาห์สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้เข้าไปดูเป็นคนแรกเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย